พี่พีครับอ่ะวันนี้กับกับโปรเจกต์กับวาซาบิปีนี้เรามีอะไรกับวาซาบิบ้าง
วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยอาใช่ คืออย่างวันเนี้ยเรามาเจอแฟนคลับเรารู้สึกดีใจ
อ่าปีนี้มีซีรีส์เรื่องสิบสองเปอร์เซ็นต์
ได้เห็นทุกคน
ครับผม
มองมาที่เรา เห็นทุกคนมีความสุขเราก็ happy แล้ว
ก็ รับบทเป็นกั้งครับ ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่เอ่อได้มากลับมาร่วมงานกับวาบิ
ซีรีส์น่าจะยาวๆครับ
เอ่อ
อืม
ครับผมก็สนุกดีครับแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
อ่าได้แค่ teaser เนาะ
ตอนนี้ก็มีซีรีส์ติดต่อเพิ่ม
ใช่ครับแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันด้วย
ตอนนี้ก็อยู่
อืมอืมอืมอ่ะ
ระหว่างการคุยกัน
แล้วเรื่องอื่นๆของพี่พีค
แล้วก็มีเอ่อโปรเจกต์หนึ่งครับทางบ้านนู้นบ้านนี้
ครับเอ่อปีนี้ ที่มีถ่ายไปแล้ว
ที่จะไปร่วมแจม
แล้วก็กำลังถ่ายอยู่เนี่ยใกล้จบแล้วก็คือเรื่อง Rhythm of Life ครับผมกำลังจะฉายละ
ก็ดีใจครับในฐานะ
เอ่อคิดว่ากลาง
เป็นอะไรยังไง
เราอยู่ในวงการบันเทิง
กลางปีเกี่ยวกับเอ่อวงดุริยางค์ครับเอ่อผมเล่นเป็น
ก็ดีใจที่เวลามีอะไรอย่างเงี้ยเขานึกถึงเราเขาแบบมองเห็นศักยภาพของเรา
คือในโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ มือ snare ของวงดุริยางค์ที่
อาจจะเล็กน้อยแต่เขาก็ยังเห็นก็
ต้องมีการแข่งขันกันในโรงเรียนต้องมีปัญหาเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยครับเออก็จะออกแนวดราม่าทำตามความฝันอะไรประมาณ
อืม
เอ่อปีที่แล้ว
นี้ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
สนุกมากผมแบบ
เอ่อปีที่แล้วซื้อคอนโดให้ตัวเอง
ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ใช่ด้วยความที่ เป็นเด็กต่างจังหวัดครับเอ่อเราไม่ได้มีครอบครัวที่
ที่ ทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นเยอะเออดราม่ามาก
เอ่ออยู่ที่จังหวัดกรุงเทพไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีอะไรก็อยู่มาหลายปี
แตกต่างจากบทอื่นๆที่เคยได้รับเนาะ
ๆแตกต่างครับแตกต่างมากเออ
ก็เช่ามาตลอด ก็เลยเฮ้ยตัดสินใจซื้อไว้เป็นเขาเรียกว่า
เออคิดว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะได้เห็น เอ่อตัวพีคในในมุมที่
อสังหาของเราดีกว่า กับการลงทุนในระยะยาวด้วยแล้วเราก็มีที่อยู่ด้วย
ไม่เคยเห็นนะในมุมที่แบบมันเข้มข้นมากๆแล้วก็ดีมากๆอะไรเงี้ย
ก็ดีครับผมนอน
อืม
เออ
หลับสบายฝันดีกับ
สนุกครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
ใช่
คิดว่าประมาณเมษาครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อืม
ตกแต่งเองทุกอย่างครับหมายถึงว่า
ใช่ครับ
มีอะไรอีกอีกเรื่องหนึ่ง
ผมก็มีการจ้าง interior มาแต่ว่า
มีเอ่ออีกเรื่องหนึ่ง
ผมก็บอก
ก็มันนี่ที่รักนี่แหละที่เป็นซิทคอม
ที่ผมอยากได้ ก็
อืม
ที่ยังฉายอยู่ทุกๆวันนี้ครับ
แต่งให้เองครับผม
อืมอืมอืม
ครับก็ยังถ่ายอยู่ฉายอยู่
ส่วนใหญ่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
นอกจากนี้แล้ว
<chuckles> พวกเขาเรียกว่าอะไรอะของใช้ของอะไร
รู้มาว่าได้เป็นซีอีโอ
ซี อี โอ เลยเหรอ
ใช่ไหม
เป็นผู้กำกับ
เออพุ่มกับพุ่มกับ
เอ่อ
ซี อี โอ ก็เกินไปหน่อย
เออ
จริงๆหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่า
<laughs> ครับเป็นผู้กำกับ
ตู้เย็นห้องผมเป็นตู้เย็นสีแดง
เอออะไรยังไง
ก็ล่าสุดไปกำกับร่วมมาครับกับพี่แอนดี้ที่เป็นผู้กำกับ
คือผมได้รู้จักกับผู้ใหญ่
อืม
เรื่องเอ่อ Physical Therapy ครับเป็นซีรีส์ของช่องวันฮะ
ที่ บ้านเนี่ยเขาก็แนะนำผมว่าเนี่ย ถ้าน้องสร้างห้อง
อืม
ใช
อะไรเงี้ย
เป็นยังไง
่
พี่แนะนำว่าต้องมีตู้เย็นตัวนี้ <chuckles>
คะเป็นเรื่องแรกของเราเลยที่
ใช่ครับ
ผมก็
กำกับ
เหมือนเหมือนพี่เขาก็ชวนไปไปเอ้ยมาร่วมกำกับด้วยกันไหมเห็นเราชอบดูหนัง
โดนป้ายยาแล้วก็ซื้อมา ใช่แล้วก็พวกโซฟาทีวีเราก็แต่งให้มันเป็นตัวเราที่มากที่สุด
หรือว่าชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เออก็เหมือน
ผม
ก็เหมือนเราได้รับโอกาสดีๆนะเพราะว่า
อืม
เป็นงานที่เราอยากทำอยู่แล้วด้วยแล้วบวกกับเอ้ยจังหวะเวลามันพอเหมาะอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าบางคิวผมอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่า
โอ้โตขึ้นเยอะครับผมเรื่องการการอ่านแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตการทำงานเนี่ย
ก็ติดงานอีกกองนึงอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสนุกครับ
ผมบอกเลยว่าโตขึ้นเยอะมากๆก็
เราได้
ดีใจที่เราได้เรียนรู้อะไรในวงการ
ใช้ประสบการณ์ที่เราพอมีแล้วกันเออ
ก็
ไปแนะนำเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเออรวมถึง
ตอนนี้มันถ้าถามว่ามันดีพอยังมันก็ ดีพอแต่ผมว่าเรา
มองภาพรวมด้วยในฐานะผู้กำกับมองภาพ
เราต้องไปเรื่อยๆเราต้องพัฒนาเรื่อย
เอ่อมองฉากหรือว่า อืมดูเรื่องราวของของบทอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ๆอ่าเป็นเฟรมแบบ
อืมอืม
อืม
ไหนครับ
อืมเป็นไงติดใจเลยไหมคะ
เป็นเฟรมที่ผมเป็นแล้วผมรู้สึกมีความ
ติดใจนะติดใจนะ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เรารู้สึกว่า
เป็นตัวเองมากที่สุด
เฮ้ย
เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า
การทำเบื้องหลังมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เราทำไปแล้วเรา
อืม
มันเป็น
ชอบ
มันเป็นงานที่เหนื่อยนะเออมันเป็นงานที่หนักแต่ว่า
อะไรก็ได้ที่เป็นตัวผมอะโอเค
สำหรับผมมันสนุกมาก
เป็นเฟรมเป็นผมในเวอร์ชันที่
อืม
มัน
ผมเองไม่ได้เป็นคนอื่น
มัน รู้สึกดีอ่ะมันเหนื่อยอีกแบบหนึ่งคือการเป็นนักแสดงเนี่ยก็จะเหนื่อยกับการเล่นกับจิตใจของเราเนาะกับอารมณ์ความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยแต่กับการเป็นผู้กำกับหรือว่าการเป็นทีมงานเบื้องหลังมันก็จะเหนื่อยการใช้ความคิดหรือว่าบางทีก็เหนื่อยร่างกายเหมือนกันแบบต้องวิ่งไปวิ่งมาสื่อสารกับคนนู้นคนนี้ไม่ได้สื่อสารแค่ในกล้องสื่อสารแค่แบบ นักแสดงอะไรเงี้ยคือพอนต้องสื่อสารกับกับทุกทีมกับทีมเสื้อผ้าทีมช่างแต่งหน้าหรืออะไรก็ตามเออแต่คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะมี จะมีงานแบบนี้มาให้ให้ดูอีกอย่างล่าสุดก็มีคุยคุยกันไว้เหมือนกันว่าเขาชวนเราไป กำกับแล้วก็ร่วมเขียนบท
อืม
อะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
อาจจะเป็น ไม่รู้หนังสั้นหรือหนังยาวก็ตามแต่ว่าเออมันก็เป็น อีกอันหนึ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเออแล้วช่วงนี้กำลังจะเรียนจบแล้วด้วยก็น่าจะมีเวลามากขึ้นครับ
อืมจะมีที่แบบเลยเลยทำให้แบบได้วางแผนที่จะมีเรื่องของตัวเองแบบกำกับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
โหอยากทำมาก
อืม
คือเป็นเรื่องที่ใฝ่ฝันมาตลอดแหละเพราะว่าพี่ชอบดูหนังมากๆเออแล้วเราก็เป็นนักแสดงเนาะ
อืม
เราคิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีสักโปรเจกต์หนึ่งที่ เราเป็นคนคิดตั้งแต่เริ่ม
อืม
จนไปถึงแบบกระบวนการตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ยเฮ้ยมันคงเป็นความภาคภูมิใจของเรามากๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมผมก็คิดว่า คงอีกไม่นานเกินรอครับ
อืม
อืมเพราะว่าเพราะว่าทุกๆวันนี้ก็นั่งคิดพล็อตนั่งนั่งคิดเล่นๆอ่ะนั่งแบบ
อืม
เฮ้ยเรื่องนี้แนวนี้อะไรเงี้ย
แนวไหนยังไงแนวไหนยังไงที่เราอยากทำแนวไหนเอ่ย
คือที่จริงก็ ก็คงทำเรื่องที่มันไม่ไกลตัวมากก่อนแหละณณณจุดเริ่มต้นเนาะ
อืม อืม
เออคงจะเป็นแบบ หนังรักมั้งที่เราที่เราชอบดูอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าหลังจากนั้นอ่ะเออคงเป็นอะไรที่ดีฟขึ้น
เออ
ใน ในอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออ
เออเออแล้วนักแสดงเรื่องแรกของเรานี่เราจะหยิบใครมาเล่นกับเรา
โอ้ยใครดีอ่ะ พี่แล้วกัน
<laughs>
<laughs> อ่าใครเหรอครับ ไม่รู้อ่ะคงเป็นเพื่อนๆเนี่ยแหละที่รู้จักกันในในสังกัด
อืม
หรือว่าตัวผมเองก็อาจจะเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
อ่า
อันนี้เรื่องอะไรอะครับ
ครับ
เรื่องอะไรฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องของ หลอกหลอกหลอกอันนี้อัดเนี่ยออนไม่ได้อีกละ อ่าก็ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามทุกๆคนนะครับติดตามซีรีส์เรื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนครับผม เพราะว่าผู้กำกับเขาดีครับ แล้วก็ เนี่ยกล้องไม่แพนด้วยก็รู้รู้อยู่แหละไหนมาร่วมเฟรมกันสักหนึ่ง
อันนิดนึงเขา
นี่ครับผู้กำกับของเรานะครับ
กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะ
เออมาสัมภาษณ์คู่เลย
เออมา
<laughs> ครับกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆอ่ะเนี่ยชอบร่วมงานกับพีคอยู่แล้วเพราะพีคเก่งแต่ว่าให้คิวยาก
โอ้ย เฮ้ย
อืม
คิวงานมันเยอะไปหมดนี่กว่าจะได้คิวคือยากมาก
ผมขอแก้ข่าวนะครับ ผมพร้อมที่จะเคลียร์คิวทุกคิวให้พี่นิวฮะ
ๆเออปาร์ตี้อยู่ไหน
แต่ว่าแต่ว่า
ปาร์ตี้ได้ยินไหม <laughs> แซวแซวแซว
ใช่เหมือนกันครับ
แซวแซว
ดีใจครับที่ได้ร่วมงานพี่นิวอีกครับ
อืมอืมอืม
ก็มันก็สบายใจนะพวกเราเหมือนเหมือน
จริง
เหมือนทำงานไม่ไม่เครียดอ่ะเออทำงานสนุกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่คือพูดอะไรแล้วเมื่อกี้ก็แบบ get ไปหมดแล้วตอนเนี้ยคือมันง่ายภาษาเดียวกัน
อืมใช่บางบางครั้งพี่ก็แบบบอกพี่นิวด้วย
กวนตีนด้วย
<laughs> กวนกวน กวนเฉยๆครับ
เออทำไมเรื่องนี้ถึงเลือกเขามา
ทำไมนึกถึงเรื่องมาจริงๆอยากเลือกเขาทุกเรื่องครับอยู่ที่ว่าเขามีคิวให้ไหม
เฮ้ยเรื่องหน้าว่าไง
กับบูมเปล่า
นี่กล้องอยู่นี่
กับบูมเปล่า
ผมได้อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเราถามบูม
เรารออยู่นะเรา
เออเขารอบูมพีคกันอยู่นะ
เออ อยากร่วมงานพี่นิวอยู่แล้วครับบูมก็อยากร่วมงานพี่นิว
อ่า
นี่เหรอ
อ้าวบูมก็บอกอยู่เออ
เออนี่ ขอปีหน้านะไว้ปีหน้านะปีนี้ขอขอปิดจ็อบตรงนี้ก่อน
เออ ใช่ช่วงนี้เขางานเยอะครับ
อ่าโอเค
ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจะได้เห็นพีคแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนแน่นอนครับครบรสครับผมเขินฟินจิ้นสนุกสนานแน่นอนครับเจอกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ